สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ มีเหรียญหลวงพ่อโสธรนะครับ ปี สองสี่หกศูนย์ นะครับ เหรียญอาร์มรุ่นแรกนะครับ <coughs> เหรียญนี้ ดูง่ายนะครับ เป็นเหรียญนี้เป็นเหรียญเก๊นะครับ เหรียญแท้แท้ดูง่ายครับ แต่เก๊ก็ดูง่ายเหมือนกันครับ เพราะว่า เก๊ มันมีเก๊ดี เก๊ดีนะครับ แต่ว่าไม่ใช่เก๊เหมือน เหรียญนี้ก็ ผมได้มา คือผมอยาก ผมอยากดูเป็นนะครับ ผมก็เลย ซื้อมาเพื่อเป็นครู เป็นเหรียญครูนะครับ รู้อยู่แล้วครับว่าเป็นเหรียญเก๊ แต่ว่าเพื่อ เพื่อจะให้ตัวเองจดจำ จดจำ เหรียญนะครับ ว่ามีจุดไหนมั่ง ที่เราควรดูนะครับ ใช้ในการพิจารณานะครับ <coughs> จิตพิจารณา ตอนซื้อนะครับ คือเราต้องจ่ายตังค์จ่ายเงินนะครับ เราควรที่จะ ได้พระแท้นะครับ ไม่ใช่ได้พระเก๊ เหรียญนี้เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่ดูง่ายนะครับ แต่ว่า หายากนะครับ เป็นเหรียญที่หายากมาก ส่วนใหญ่ก็คงอยู่กับเซียนใหญ่หมดแล้ว เซียนเล็กๆบ้านๆ เซียนภูธรคงไม่มีโอกาสได้จับแล้วครับ เพราะว่าราคามันสูงมาก ถ้าใครมีก็ผมก็ดีใจด้วยครับ เพราะอนาคตวันข้างหน้ามัน น่าจะแพงขึ้นไป หลายเท่านะครับ น่าจะเท่าตัวเท่าหนึ่งครับ อีก สิบยี่สิบ ปีข้างหน้านี้ แพงมากครับ เหรียญนี้ ใครมีก็เก็บไว้ครับ ไม่ต้องปล่อย เอาไว้ปล่อยในยามที่เดือดร้อนจริงๆนะครับ ก็ก่อนอื่นครับ ก็เข้ามาดูแล้วก็ฝากกดติดตาม กดไลค์คลิปนี้หน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาดูคลิป มาดูการ เอ่อ โทษทีครับ มาดูเหรียญนี้เลยนะครับว่า มีจุดไหนมั่งนะครับ จุดแรกครับ เราเห็นเหรียญนี้นะครับ เราส่องไปที่หน้า หลวงพ่อเลยครับ ส่องไปที่หน้า แต่หยิบขึ้นมาก่อนครับ มาดูว่าพิจารณาก่อน เป็นยังไงนะครับ จุดแรกครับ คือเราต้องดูที่คอครับ นี่ครับ ดูตรงแถวๆนี้ครับ เส้นคอนี่ครับ เราส่องไปเลยครับ หน้านี่คือหน้าเหมือนนะครับ เราดูด้วยตาเปล่า หน้านี่คือใช่เลยนะครับ ใช่องค์หลวงพ่อเลยครับ แต่ครับ ดูความคมครับ เส้นคอครับหายไปแล้วครับ คอนี่จะตื้นนะครับเห็นเห็นแน่ๆครับเห็นลางๆหูครับ หูหลวงพ่อครับ ไม่มีนะครับ สองจุดแล้วนะครับจุดที่สามครับ นี่ครับเส้นตรงนี้ครับ มันต้องคมชัดนะครับมีรอบเหรียญนะครับ รอบเหรียญนะครับ เส้นซ้อนตรงนี้มีรอบเหรียญครับ อยู่ห่างมีระยะมีมิติครับ ไม่ใช่อย่างนี้ครับ อันนี้คือเก๊เลยครับใครเห็นปุ๊บนี่วางนะครับไม่ต้องไปชงไปเช่าไม่ต้องไปดูต่อเสียเวลาครับ จุดต่อไปครับ เส้นตารางครับ เส้นตารางตรงนี้ครับใต้หลวงพ่อนี่ใต้องค์พระนะครับ จะมีความคมมากครับ ชัดคมเป็นเส้น ตัดกันเป็นตารางครับ นี่ครับเหรียญแท้ครับเป็นอย่างนี้แน่นอนครับ แต่นี่คือเก๊ล้วนๆครับ <laughs> เก๊ครับอย่างนี้เก๊ครับ คุณเห็นแค่นี้ก็รู้แล้วครับว่าเก๊ครับเนี่ยครับโดยเฉพาะเส้นตรงนี้ครับมันจะไม่ค่อยติดครับ ของเก๊จะไม่ติดเลยครับ แต่คอหลวงพ่อด้วยครับ เนี่ยครับ หูอีกครับเนี่ย ตรงเส้นตารางนี่ยิ่งยิ่งแล้วเลยครับของเก๊นี่ครับ ของแท้นี่คมครับคมมาก จุดต่อไปครับ เห็นตรงนี้ไหมครับ เป็นเหมือนหน้าหน้ายักษ์นะครับจะมีอยู่สี่สี่เขี้ยวครับหนึ่ง สอง สาม สี่ครับ จะมีอยู่สี่เขี้ยวนะครับตรงนี้ เป็นฟัน อะไรเขาเรียกอะไรเป็นฟันนั่นแหละครับมองให้เป็นฟันของยักษ์นะครับ เป็นราหูครับ ยักษ์ราหูนี่แหละ <laughs> นี่ครับ ดูแค่นี้รู้เลยครับ เก๊แน่นอนครับเพื่อนๆเก๊แน่นอนถ้าเห็นอย่างนี้ ไม่ต้องไปดูพิจารณาอย่างอื่นครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญข้างเลื่อยนะครับรุ่นเนี้ยข้างเลื่อยหมดนะครับไม่โอ้โทษทีครับผมชนกล้อง ไม่ใช่เหรียญขอบตัดนะครับเป็นเหรียญข้างเลื่อยครับผม ข้างเลื่อยนะครับ พลิกด้านหลังครับ ยันครับ อักขระยัน ต้องมีความคมชัดนะครับต้องต้องเหรียญแท้ต้องเป็นอย่างนี้ครับชัดๆอย่างนี้ครับหยิบมานะครับจะเห็นเป็นยันคมชัดนะครับ ชัดเจนนะครับ ไม่ใช่อย่างนี้นะครับอย่างนี้มีตื้นมีเบอร์มี อะไรแต่ไม่รู้ ทำมาได้ไงผมก็ไม่รู้เหมือนกันคนทำโอ้ย หลวงพ่อท่านศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ ท่านไม่กลัวบาปกลัวกรรมหรือไงครับทำอย่างนี้ นะครับ ดูแค่นี้รู้เลยครับ ดูครับ ดูขอบ ขอบต่อให้สึกแค่ไหนครับ ก็ยังมีความเป็น ก็ยังเห็นเป็นฟันเป็น ข้างเลื่อยอยู่นะครับ มันไม่โฟกัสให้ นี่ครับ มันโฟกัสแต่มือ นี่ครับ นี่ฮะ ดูเลยครับ นี่คือเหรียญมันมันสึก เขาไปทำแบบว่า เอากระดาษทรายเบอร์แบบ เบอร์แปดร้อยอย่างเงี้ยครับ มาถูมาขัด หรือไม่ก็ไปเข้าเครื่องขัดสแตนเลสนะครับ ผ้าขัด ทำให้เหมือนว่าผ่านการใช้มาครับ แหม่สุดยอดจริงๆ เหมือนมันมันผมมันโง่อย่างเงี้ยครับ เหมือนคนที่เช่ามันจะโง่ครับ บางคนเขาไม่โง่หรอกครับ เขาซื้อมาเพื่อ มันผมนะครับ เพื่อศึกษา เพื่อให้มันเป็นครูเป็นจดจำนะครับ เพื่อมันเข้าในสมองเข้าในหัวนะครับ นี่ครับ เราดูแค่นี้พอครับ ตัวหนังสือไม่ต้องไปลงไปดูหรอกครับ ถึงตัวหนังสือจะ แท้นะครับ แต่ว่ารายละเอียดของเหรียญมัน มันไม่แท้ ครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ มี จบเพียงเท่านี้นะครับ ดูเหรียญหลวงพ่อโสธรนะครับ สองสี่หกศูนย์นะครับ เหรียญนี้ถ้า เป็นเหรียญแท้นะครับ ราคานี่ บอกได้เลยครับ สามล้านอัพแน่นอนครับ เนื้อทองแดง ทองแดงนี่แพงมากนะครับ ทองแดงแพงกว่าเงินอีกครับ ก็เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆนะครับ ดู เดี๋ยวผมจะตีกล้องให้ดูนะครับ เพื่อนๆว่า จะมีความคมแค่ไหนนะครับ ดูเหรียญนี้ครับ เหรียญนี้จะคมแค่ไหนครับ เป็นเหรียญเก๊นะครับ ดูครับ นี่ครับ ตรงคอครับ แล้วตรงเส้นขอบนะครับ เห็นไหมครับ ไม่มีเลยครับ ต้องมีรอบเหรียญนะครับ เส้นนี้ครับ ดูครับ เบอร์ครับ ตื้นเบอร์ไปหมด ดูเส้นตารางครับ เส้นตารางยิ่งแล้วเลยครับ ไม่มีครับ เขี้ยวยักษ์แล้วครับ ไม่เห็นเลยครับ ไม่เห็นสักเขี้ยวครับ เห็นไงครับ ตื้นเบอร์ครับ นี่นะครับ เหรียญเก๊ครับ เก๊สมชื่อครับ เก๊สมคำล่ำลือครับ เก๊ครับ เก๊ดี เก๊เหมือน เหมือนอะไรครับ เหมือนไม่ใช่เลยครับ นี่ครับ ดูครับ ยัน เป็นไงครับ ทำเหมือนว่าสึกนะครับ จริงๆแล้วไม่ใช่ครับ ยังไงครับ นี่แหละครับ ความคมไม่มีเลย ดูขอบตัดครับ เรียบครับ พอเอาไปเข้าเครื่องขัด นะครับ ยังไงครับ สุดยอดครับ ไม่เป็นไรครับ เป็นถือว่าเป็นเราซื้อมาเป็นครูครับผม เป็นเหรียญครูครับ เดี๋ยวเราศึกษาต่อไปครับผม นะครับ ก็ฝากไว้ครับผม สำหรับคนที่อยากเช่านะครับ ก็ ฝากกดติดตามกดไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับผม สวัสดีครับ